ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์
เนี่ยตัวนี้ครับ
จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางขึ้นลง
ถ้าจากเขาจองชั้นหนึ่งไว้ครับพี่
ทางด้านขวามือของขบวนรถครับ
เขาจองชั้นหนึ่งไว้
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong อาจจะใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วน ขบวนที่ 84 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางตรัง ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถที่นี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
มีผู้โดยสารจองตั๋วชั้นหนึ่งเข้ากรุงเทพด้วยนะครับ ชั้นหนึ่งก็เป็นในเดินทางในช่วงกลางวันนะครับเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา จะไม่คิดค่าธรรมเนียมรถนอนนะครับราคาก็จะถูกลงเยอะเลย จาก Banpong ไปกรุงเทพนะครับชั้นหนึ่งกับรถด่วน 84 ก็ราคา 371 บาท
ขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม ศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ